ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ตอน นี่เอง ที่ทำให้หลวงปู่สวงนั่งอยู่ในหัวใจของใครหลายๆคน จากที่ทางช่อง ได้นำเสนอเรื่องราวของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินมาหลายต่อหลายคลิป ท่านจะเห็นได้ว่า ผู้ที่มีความศรัทธาหลวงปู่สวงนั้น มักจะรู้จักหลวงปู่ เริ่มจากการฝันบ้าง การได้เจอโดยบังเอิญบ้าง บางคนก็มาหาหลวงปู่เพราะว่าต้องการโชคลาภ หรือว่าได้รับฟังจากปากของชาวบ้าน พ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือว่าญาติผู้ใหญ่ เล่าต่อๆกันมาก็มาก เช่นเธอผู้นี้ เธอเป็นอีกคนหนึ่ง ที่เธอไม่เคยรู้จักกับหลวงปู่มาก่อนเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้รับฟังเรื่องราวของหลวงปู่สวง ผ่านการเล่าจากคุณพ่อและคุณแม่ของเธอเอง โดยที่เธอไม่เคยเจอหลวงปู่มาก่อนเลย คุณพ่อเธอได้เล่าเพียงแต่ว่าหลวงปู่สวง เป็นพระธุดงค์ ที่ชอบเดินธุดงค์ไปเรื่อย ตามป่าทึบ ตามตะเข็บชายแดนไทย โดยหลวงปู่ ไม่มีวัดจำพรรษาเป็นของตัวเอง จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เธอจำได้ว่าในตอนนั้น เธอกำลังขับรถ กำลังจะถึงบ้านละลม เธอเห็นพระชรารูปหนึ่ง ยืนอยู่ตรงสะพานทางเข้าบ้านละลม เธอจึงชะลอรถ ถามพระชรารูปนั้นว่าจะไปไหน ท่านก็บอกว่า ขอติดรถไปที่วัดบ้านละลมหน่อย เธอจึงเปิดประตูรถ ให้พระรูปนั้นขึ้นรถมากับเธอด้วย จนมาถึงหน้าวัดบ้านละลม พระรูปนั้นจึงขอลงที่หน้าวัด ก่อนที่จะลงจากรถ ท่านได้ยื่นเงินจำนวนสิบบาทให้กับเธอ เธอได้เรียนพระรูปนั้นไปว่า เธอมีเงินเดือน ไม่ลำบาก ขอไม่รับ และขอให้หลวงปู่เก็บเอาไว้ สำหรับซื้อของฉัน เพราะหลวงปู่ต้องเดินทาง จำเป็นต้องมีปัจจัยไว้ใช้ เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน ก็ได้เล่าเรื่องราวให้พ่อและแม่ฟัง ท่านทั้งสองบอกว่า พระรูปนั้นต้องเป็นหลวงปู่สวงอย่างแน่นอน คุณพ่อจึงเดินไปหยิบรูปของหลวงปู่สวงมาให้เธอดู แล้วก็ถามว่า ใช่พระรูปนี้ไหม พอเธอเห็นรูปเท่านั้น ก็รีบตอบทันทีเลยว่าใช่ใช่ พระรูปนี้แหละ จึงทำให้เธอได้รู้ว่า พระที่นั่งรถมากับเธอเมื่อสักครู่นี้ก็คือ หลวงปู่สวง ที่เธอได้รับฟังเรื่องราวจากพ่อและแม่ ที่ได้เล่ากรอกหูเธออยู่เป็นประจำ พอมาถึงวันนี้ ทำให้นึกย้อนเสียดาย ที่ไม่ได้รับเงินนั้นมา เพราะว่า ของที่หลวงปู่ยื่นให้ ถือว่าเป็นของที่เป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง และหลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้เจอพระชรารูปนั้นอีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขณะที่เธอกำลังเตรียมข้าวของ เพื่อที่จะไปถวายจังหันหลวงพ่อคำสิง วัดป่าหนองโพ พอเธอออกจากบ้านมาถึงบ้านโคกแต้ เธอก็ได้เห็นหลวงปู่สวงยืนอยู่ข้างถนน เธอดีใจมาก จึงได้จอดรถแล้วก็เปิดกระจก ไม่ทันจะได้พูดอะไร หลวงปู่ก็บอกว่า ขอติดรถไปด้วย พูดจบ ท่านก็เปิดประตูรถขึ้นไปนั่ง ตรงด้านหน้าข้างคนขับ จากนั้นหลวงปู่สวง ก็เอามือมาจับที่ข้อเท้าของเธอ ทำให้เธอตกใจมาก เพราะไม่เคยเห็นพระรูปไหนสัมผัสผู้หญิงมาก่อนเลย แต่พอนึกถึงคำที่พ่อเคยพูดว่า หลวงปู่ท่านไม่ถือ ท่านไม่มีกิเลส ก็เลยสบายใจขึ้น พอมาถึงวัดป่าหนองโพ หลวงปู่ก็เดินตรงไปนั่งตรงกลางศาลา ซึ่งเป็นหลังเดียวกันกับที่หลวงพ่อคำสิงใช้สำหรับทำวัดเช้าทำวัดเย็น และเป็นสถานที่ฉันด้วย เมื่อหลวงพ่อคำสิงเห็นหลวงปู่สวง ก็รีบตรงเข้าไปกราบหลวงปู่ และนิมนต์หลวงปู่ให้มาร่วมฉันด้วยกัน แต่หลวงปู่ปฏิเสธไม่ฉัน จากนั้น เมื่อหลวงพ่อคำสิงฉันและให้พรเสร็จ เธอก็เตรียมตัวจะกลับบ้านเดินไปที่รถ ก่อนที่จะขึ้นรถ เธอมองไปเห็นหลวงปู่สวง หยิบยอดตองมาสามยอด แล้วเอาเข้าปากเคี้ยว เธอจึงยกมือไหว้กราบลาหลวงปู่ แล้วขึ้นรถกลับบ้าน จากวันนั้นเป็นต้นมา ด้วยภาระหน้าที่การงาน ทำให้เธอไม่ได้ติดตามข่าวของหลวงปู่สวงอีกเลย วันเวลาล่วงเลยมามากกว่าสามปี หลังจากที่เธอไม่ได้เจอกับหลวงปู่เลย แล้วจู่ๆ หลวงปู่ก็ปรากฏให้เห็นแถวบ้านละลม บ้านขยูง และบ้านจบกอีกครั้งหนึ่ง และเธอก็ได้ไปกราบหลวงปู่สวงด้วย ในวันที่เธอไปกราบหลวงปู่นั้น หลวงปู่บอกให้เธอหันหลังให้ท่าน เธอก็ปฏิบัติตาม จากนั้นหลวงปู่ก็หยิบเอาปากกาเมจิกขึ้นมาเขียนที่เสื้อ ที่ด้านหลังของเธอว่า เหนียงพุทธ โดยหลวงปู่ได้เขียนเป็นภาษาเขมร สำหรับเสื้อตัวนั้น เธอยังคงเก็บรักษาเอาไว้จนถึงทุกวันนี้ หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้ไปกราบหลวงปู่อีกเลย จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หลังจากวันแม่หนึ่งวัน ในวันนั้น เธอรู้สึกคิดถึงหลวงปู่สวงมาก เธอเองก็แปลกใจมากว่าทำไม ถึงได้คิดถึงแต่หลวงปู่สวงมาก ถึงขนาดพยายามสอบถามใครต่อใครว่า ตอนนี้หลวงปู่อยู่ที่ไหน จนได้เจอกับคนไข้ที่มาจากบ้านสะเดา เธอก็ถามว่า ตอนที่เดินทางมา ได้พบเห็นหลวงปู่สวงบ้างไหม คนไข้คนนั้นก็ตอบว่าเห็น เธอก็ถามต่อว่าแล้วมีคนเยอะไหม คนไข้ก็ตอบว่าไม่เยอะ เธอและเพื่อนอีกสองคน จึงได้ออกเดินทางไปหาหลวงปู่สวงทันที เมื่อไปถึง เธอก็รีบตรงเข้าไปหาหลวงปู่ แล้วก้มลงกราบ พร้อมทั้งถวายน้ำ น้ำอัดลมให้กับหลวงปู่ ท่านก็ได้รับเอาไว้ พอเธอถวายไข่ไก่สามสิบฟอง หลวงปู่บอกให้เอาออกไป เธอจึงนำเอาออกไปตามที่หลวงปู่บอก โดยที่เธอก็ไม่ทราบว่าทำไม จากนั้นหลวงปู่สวงบอกกับเธอว่า อยากได้ที่นอนให้คนไปซื้อแต่ก็ยังไม่กลับมาเลย จึงทำให้เธอและเพื่อน ต้องออกไปหาซื้อมาถวายหลวงปู่ เมื่อเธอและเพื่อน นำที่นอนมาถวาย หลวงปู่ก็มาเอนนอน พอสักครู่หนึ่ง หลวงปู่ก็เรียกให้ผู้ชายคนหนึ่งเข้ามานวดให้ท่าน เขาก็นวดไปเรื่อยๆแต่จากที่เธอมองเห็น เธอเกิดความรู้สึกว่า ผู้ชายคนที่นวดให้หลวงปู่อยู่นั้น ดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกว่ารังเกียจหลวงปู่อยู่นิดๆอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวท่านมีแต่แผลที่ข้อเท้า แล้วก็ยังมีดินติดเปรอะเปื้อนไปหมด เมื่อเธอเห็นอย่างนั้น เธอจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า หลวงปู่ ขอให้ลูกนวดให้หลวงปู่ด้วยเถอะ รอติดตามชมในคลิปหน้าว่า สิ่งที่เธอตั้งจิตอธิษฐานขอเป็นคนนวดให้กับหลวงปู่สวงเองนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ เพราะว่าสิ่งที่เธอขอนั้น เราก็รู้กันอยู่แล้วว่า มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ อีกทั้งยังเป็นแค่เพียงคำอธิษฐานที่อยู่ในใจของเธอเท่านั้น แล้วหลวงปู่สวง จะสามารถรับรู้ถึงคำอธิษฐานของเธอได้หรือไม่ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ